กดเลขนี้ ยี่สิบสาม
ช่วงศิลปินเสภาวายุภักษ์สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับในช่วงศิลปินเสภาวายุภักษ์สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย เป็นการแข่งขันการประกวดนะครับการแต่งกลอนขับเสภาระดับประเทศ
ครับ
ชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทพร้อมกับโล่เกียรติยศครับ
ครับผมและแน่นอนครับวันนี้คณะกรรมการของเราก็พร้อมแล้วนะฮะท่านแรกครับศิลปินแห่งชาติสาขาคีตศิลป์ครับอาจารย์สิริวิชเวชครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองครับกวีซีไรต์เจ้าของผลงานใบไม้ที่หายไปครับคุณจิรนันท์พิษปรีชาครับ
สวัสดีครับ ท่านที่สามนะครับเป็นศิลปินรุ่นใหม่นะครับผู้มีหัวใจรักเล็กขโมยน้อยเฮ้ยไม่ใช่
อืม
ผู้มี
ใจรัก
ใจรักการขับเสภาครับผมนะ
ครับผม
น้องเก่งทัชยะครับผม สวัสดีครับ <laughs>
รอบที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นแล้วก็เป็นเรื่องของการแต่งต่อภาพ
ครับ
นะฮะในการขับเสภาวันนี้จะเป็นรอบสืบสานเสภาหรือเรียกว่าแต่งต่อกลอนนั่นเองนะฮะเอาละครับมาดูว่าผู้ผ่านการคัดเลือกจากรอบที่ผ่านมานะฮะในรอบแต่งต่อภาพทั้งสี่ทีมมีทีมพัดวรางทีมสะบัดกลอนทีมสมจินตนาและทีมรักเสภา
โครงการศิลปินเสภาวายุภักษ์สัปดาห์นี้ได้เดินทางมาถึงรอบสืบสานเสภาโดยผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ทีมได้ทำการจับคู่แบ่งสายเป็นสองสายดังนี้สายที่หนึ่งทีมสมจินตนาและทีมภัทรวรางสายที่สองทีมสะบัดกลอนและทีมรักเสภา ซึ่งกติกาในรอบสืบสานเสภานี้ผู้เข้าแข่งขันจะได้รับโจทย์เป็นบทกลอนจากวรรณคดีไทยหนึ่งบทและให้ผู้เข้าแข่งขันแต่งต่อกลอนจากที่เตรียมไว้อีกหนึ่งบทคณะกรรมการจะตัดสินเลือกทีมที่ดีที่สุดเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเรามาลุ้นกันครับว่าทีมใดจะเป็นสองทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในโครงการศิลปินเสภาวายุภักษ์
มาถึงคู่แรกของรอบแต่งต่อกลอนระหว่างทีมพัดวรางและทีมสมจินตนานะฮะกติกาคือเราจะมีกลอนจากวรรณคดีไทยต่างๆนะฮะเป็นตัวตั้งเลยนะฮะ
ครับ อ่า
หนึ่งบทเสร็จแล้วเมื่อเปิดเสร็จปุ๊บแต่งเลย
แต่งต่อจากกลอนนี้
อีกหนึ่งบท
อีกหนึ่งบท
รวมไปสองบทมีเวลาสามนาทีใครแต่งเสร็จก่อนก็ ตีฆ้องหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
อ่ะพร้อมแล้วเชิญครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
โอ้โหแต่ตอนสมัยก่อนก็ลงอย่างนี้วะ ไม่คิดถูก
ทีมสมจิตนาตีคล้องแล้วนะครับ เอาละครับ ทีมสมจิตนานะฮะเป็นฝ่ายแต่งเสร็จก่อนนะฮะจะได้อ่านแล้วก็จะได้ขับกลอนเชิญครับ
สะท้อนสะทึก สะอึกสะอื้นให้ ออกปากน้ำตาไหลลงราดเรี่ย เสียแรงทรมานตัวทั้งผัวเมีย เขี่ยดินเลี้ยงกันเหมือนหนึ่งนก เคยกัดก้อนเกลือกินไม่สิ้นรัก ทุกสุขหนักยังทนจนล้นอก จะจากกันห่างไกลถึงไฟนรก น้ำตาตกต่างร่ำซับน้ำตา
สะท้อนสะทึก สะอึก สะอื้น ไห้ ออกปากน้ำตาไหล ลงราด เรีย เสียแรงทรมานตัวทั้งผัวเมีย เขี่ย ดิน เลี้ยงกัน เหมือนหนึ่ง นก เคยกัดก้อนเกลือกิน ไม่สิ้น รั ทุก สุขหนัก ยังทน จนล้น อก จะจาก กัน ห่างไกลถึงไฟนรก น้ำตา ตก ทาง รำซับน้ำ ตา
ต่อไปนะครับจะเป็นทางฝั่งของทีมพัดวรางนะครับเชิญครับ
สะท้อนสะทึก สะอึกสะอื้นไห้ ออกปากน้ำตาไหลลงราดเรี่ย เสียแรงทรมานตัวทั้งผัวเมีย เขี่ยดินเลี้ยงกันเหมือนหนึ่งนก ครวญคร่ำร่ำว่านิจจาเอ๋ย เจ้าทรามเชยจากกันหวั่นวิตก หวนถวิลกลิ่นกรย้อนเพ้อพก ช่างเหหกตักใส ไปนิรันดร์
เอ สะท้อนสะทึกสะอึกสะอื้น ให้ ออกปากน้ำตาไหล ลงราด เรีย เสียแรงทรมานตัวทั้งผัวเมีย เขี่ยดินเลี้ยงกัน เหมือนหนึ่ง นก ครวญคำรำว่านิจจาเอ่ย เจ้า สามเชยจากกัน วันวิตก หวนทวินกลิ่นก่อนย้อนเพอพก ช่าง เฮหก ตากใส ไป นิรันดร์
มาฟังคำแนะนำจากคณะกรรมการกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อาจารย์สิริครับ
ผมฟังแต่ขับกลอนนะก็พอกันทั้งทั้งคู่แหละครับ
พี่จิ๊ดครับ
ก็เรียกว่าทำได้ดีนะคะอีกใจหนึ่งก็อยากจะให้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในนั้นด้วย
น้องเก่งแล้วครับ
พอทุกคนได้ทำผลงานเราก็รู้สึกถึงว่ามัน มันยากจริงๆนะครับเดี๋ยวก็ลองดูกันว่าว่าว่าจะเชื่อเฉือนกันขนาดไหน
วันนี้ต้องถามคณะกรรมการสักนิดนึงครับเป็นไงกันบ้างครับ
การเขียนในเวลาอันจำกัดและกดดันนะคะพัดวรางมีวรรควรรคเด็ดโผล่ขึ้นมาจนได้อะหวนทวินกลิ่นก่อนย้อนเพ้อพกคือรู้สึกว่าใช้ภาพได้ดีส่วนคุณสมศักดิ์วันนี้รู้สึกคุณเขียนตามตามสูตรไปหน่อย
งั้นถามเรื่องการขับครับอาจารย์ครับ
ไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วครับมาทางนี้โบราณไปหน่อยนี่ก็ยังสมัยใหม่กว่าก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี
ก็ ครับผม
แต่ดีกว่าครับไปฝึกมาให้
ก็ต้องหาปรับ เก่งแล้วครับ
ผมว่าทั้งสองทีมเนี่ยตอนไอ้นี่หมายถึงคนขับนะครับก็ยังตะกุกตะกักกันทั้งคู่เลยแต่มาเอาเข้าเอาเข้าที่เอาตอนที่เป็นเป็นกรที่แต่งใหม่ของน้องเนี่ยเอื้อนเอื้อนไม่ค่อยชัดวันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ขมวดปมไปหมดเลยอะ
อือฮึ
แล้วมันมันก็เลยไม่ชัดเจนเลย นะฮะแต่ฝั่งนี้จะมีแผลมันจะใหญ่หน่อยนะครับ
นะฮะ อืม
มันก็ชัดเจน
เอาละครับอ่ะปรบมือให้กำลังใจทั้งสองทีมด้วยนะครับ มาถึงผลการตัดสินในวันนี้ครับรอบนี้เป็นคู่แรกของสายกอนะฮะซึ่งมีสองทีมด้วยกันระหว่างทีมพัดวรางและทีมสมจินตนา และผู้ชนะในวันนี้ ได้แก่ทีม ยกครับ พัดวรางครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นทีมพัดวรางจะได้ไปรอเป็นทีมแรกนะฮะรอชิงนะฮะ ในครั้งหน้าฮะ คู่ต่อไปครับสายขอคือทีมสะบัดกลอนและก็ทีมรักเสภานะครับใครจะเจอกับทีมพัดวราง
ครับผมสัปดาห์หน้านะ
แม่ สัปดาห์หน้าฮะแต่ว่าช่วงหน้ามาแล้ว
ช่วงหน้าครับรอกันอยู่นะครับคุณพระประชันครับสักครู่ครับคุณพระช่วย
อ้าวดูรายการจบแล้วอย่าลืมกดตัวนี้นะกด subscribe ด้วยนะ